สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอานาในช่องอานาไซอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนอานาจะพาทุกคนไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเจ้าเจลล้างหน้าตัวนี้นั่นก็คือ Soy Face Cleanser จากแบรนด์ Fresh นะคะ เขาสามารถทำความสะอาดใบหน้าของเราเนี่ยหลังจากที่เราลบเมคอัพออกไม่หมดเนี่ยได้ตามคำล่ำลือจริงหรือเปล่าคำล่ำลือนี้อานาได้ยินมานานนานนานแล้วว่าน้องเขาเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้หมดจดเกลี้ยงเกลามาก โดยขั้นตอนพิสูจน์ของอานาคืออานาจะลบเครื่องสำอางออกและที่ยังเหลือคราบไว้นะคะ ทิ้งคราบมาสคาร่าทิ้งคราบต่างๆไว้นะคะ แล้วก็จะมาล้างตัวนี้ต่อและหลังจากนั้นเราจะมาเช็คด้วยกันเช็ค cleanser อีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่ามันสะอาดจริงหรือเปล่า โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มพิสูจน์กันนะคะ อันนาอยากจะมาพูดส่วนผสมที่เราจะพูดถึงไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่บนชื่อของเขานั่นก็คือ soy นะคะ หรือว่าสารสกัดจากถั่วเหลืองนั่นเอง ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เขาจะทำให้ผิวของเราอะดู brighten คือเหมือนกับว่าดูสว่างขึ้นดูสดใสขึ้นนะคะ และสิ่งหนึ่งที่มีใส่เข้ามาคือแตงกวาทุกคน ถ้าทุกคนเปิดมา คือจะได้กลิ่นหอมของแตงกวาเลย คือบอกเลยว่าอนาชอบมากตอนที่ใช้คือรู้สึกว่าผ่อนคลาย รู้สึกว่าหอม รู้สึกการล้างหน้ามีความสุขมากนะคะ และเขายังใส่ส่วนผสมที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือว่า antioxidant เข้ามาด้วย นั่นก็คือ ginseng นะคะ ซึ่งสารสกัดตัวนี้หรือว่าเขาเรียกว่าโสมจีนนะคะ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ Rose Damascena แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้มีใส่น้ำหอมด้วยนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ เขาก็ยังเป็น alcohol free นะคะ ซึ่งข้อดีของเขาเลยนะคะ ก็มีนะคะทุกคนเขายังเป็น antibacterial หรือว่าต้านเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายบอบบางนะคะ อาจจะต้องระวังในการใช้นิดนึง เพราะว่าเขายังมีส่วนผสม citric acid อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ในบางคนนะคะ อันนามีเคล็ดลับค่ะทุกคนสำหรับตัวอันนาเองนะคะ คือเวลาช่วงไหนที่อันนาผิวบอบบางแพ้ง่าย หรือว่าแพ้ใช้อะไรก็แพ้เนี่ยคืออันนาจะเริ่มรู้แล้วว่าช่วงนี้ผิวตัวเองอ่ะอ่อนแออันนาจะไปทำให้ผิวตัวเองอ่ะแข็งแรงขึ้น พอหลังจากที่ผิวอันนาแข็งแรง เวลาที่อันนาใช้ส่วนผสมที่มีของแอลกอฮอล์น้ำหอมหรือว่า citric acid อะไรก็ตามนะคะอันนาจะสามารถใช้ได้แล้วก็เกิดไม่เกิดการแพ้หรือว่าระคายเคือง แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าเทคนิคนี้เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นเฉพาะของอนาเองว่าพออนาไปดูแลผิวให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นอนาสามารถใช้ได้และไม่แพ้นะคะ ซึ่งตัวนี้หลายๆ คนก็ใช้แล้วไม่แพ้ จากคนรอบข้างของอนาที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ บางคนใช้แล้วก็ไม่แพ้เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวอนาเองตอนนี้ใช้แล้วก็ไม่แพ้นะคะทุกคน หลังจากที่อนาได้ใช้มาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยอนาค่อนข้างเห็นผลดีเลย ผลที่อนาได้เห็นเลยเนี่ยก็คือ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าสิวเขาใช้แล้วไม่ค่อยขึ้น แต่ของอนายังขึ้นนะ แต่ว่าขึ้นช้าลง พอขึ้นช้าลงสิวของเราก็น้อยลงตาม และยิ่งไปกว่านั้นคืออนาไม่แพ้ ตรงนี้คือข้อดีที่อนาชอบมาก คือปกติแล้วจริงๆอนาเป็นคนที่ผิวอ่อนแอและแพ้ง่าย sensitive ถ้าใครตามอยู่ใน story คือจะรู้เลยว่าผิวเราอะบอบบางและแพ้ง่ายจริงๆ ซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มพิสูจน์กันนะคะทุกคนอนาอยากจะมาบอกเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่มันดีมากๆเลยทุกคนอนาชอบมากๆ เพราะเขาจะบอกรายละเอียดส่วนผสมทั้งข้อดีและข้อเสีย ในเว็บนี้นะคะ ชื่อว่า inci decoder dot com นะคะพอถ้าทุกคนที่เข้ามาหน้า home ทุกคนจะเห็นเลยว่ามีหลาย ๆ แบรนด์อย่างเช่น The Ordinary นะคะ โอเค แต่วันนี้เราจะมาเริ่ม search แบรนด์ Fresh กันนะคะ พอเวลาที่ทุกคนคลิกเข้าไปคำว่า Fresh ปุ๊บ จะขึ้นผลิตภัณฑ์ของ Fresh เยอะมาก ๆ เลยค่ะ แต่เดี๋ยวอนาจะเติมคำว่า soy เข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะ scope ให้แคบลง เราจะหาไม่เจอเอา โอเคค่ะ พอหลังจากที่ทุกคนเข้ามา ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะขึ้นมาว่าผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ยที่เขามีข้อมูลนะคะมีอะไรบ้าง เราก็คลิกเข้าไปที่ Fresh Soy Cleanser นะคะ นี่ค่ะทุกคนจะมี ingredient overview ตัวนี้เป็นส่วนผสมโดยรวม ซึ่งจะมีเขียนอยู่ที่ข้างกล่องอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใครอยากจะศึกษาส่วนผสมเพิ่มเติมนะคะ ลงลึกไปถึงข้อดีข้อเสียค่ะอันนาแนะนำเว็บนี้เลยคือดีมาก เขาจะบอกอยู่ที่ด้านล่างนะคะ แต่ละอันเขาก็จะบอกตั้งแต่น้ำเลยค่ะทุกคน coco glucoside นะคะกลีเซอรีนนะคะ เขาจะบอกหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราแหวกขึ้นมาดูที่ไฮไลท์กันนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้เขาเป็น alcohol free นะคะ Key ingredient ก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant soothing ก็คือตัวที่ปลอบประโลมผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าทุกคนเห็นตัว I วงกลมเหลืองๆข้างดอก Rose Damascena Flower Oil นะคะทุกคนคลิกเข้าไปได้นะคะ เขาจะบอกอีกว่าตัวนี้เป็นอะไรบ้าง มี anti microbial anti bacterial เป็นตัวต้านแบคทีเรียด้วย แล้วก็เป็น antioxidant แต่เขาก็จะมีเขียนว่าเป็น perfuming หรือว่าน้ำหอมนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่แบบผิวแพ้ง่ายระคายเคืองแล้วก็ชอบศึกษา ingredient ก่อนอันนาก็แนะนำว่าเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์หนึ่งที่น่าสนใจและอันนาก็ใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ในการเลือกซื้อผลิตนี้นะคะอันนาชอบมากเว็บไซต์นี้แนะนำเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวอันนาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มทดสอบกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเช็ดด้วย cleansing water ตัวนี้ที่อนาใช้คือ Eucerin Pro Acne Solution Acne and Makeup Cleansing Water นะคะ ตัวนี้เขาจะขจัดเครื่องสำอางแม้สูตรกันน้ำลดสิวอุดตันแล้วก็ลดรอยสิว แต่บอกเลยว่าเราจะเช็ดไม่หมด เราจะแบ่งสำลีออกเป็น สาม แผ่นไว้ด้วยกันนะคะ ซึ่ง สาม แผ่นเนี่ยไม่มีทางเช็ดเมคอัพออกหมดภายในแค่ สาม แผ่นอยู่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแผ่นแรกคราบเครื่องสำอางจะเยอะขนาดไหน นี่ค่ะแผ่นแรกทุกคนเยอะมาก เรามาต่อกันที่แผ่นที่สองเลยค่ะ แผ่นที่สองนะคะทุกคน ทุกคนดูสำลียังเต็มไปด้วยคราบเครื่องสำอางอยู่เลย และแผ่นสุดท้ายนะคะแอนนามั่นใจว่ายังต้องทิ้งคราบอยู่เพราะปกติแอนนาเช็ดเนี่ยไม่ได้มีแค่สามแผ่นแน่นอน และแอนนาก็ดูวิดีโอมาแล้วแอนนาจำได้ว่ามันมีคราบอยู่ เดี๋ยวทุกคนดูนะ มีคราบ มีคราบ เห็นไหมมันยังทิ้งคราบอยู่ เราบอกแล้วโอเคค่ะทุกคนเรามาล้างหน้าต่อกันด้วย Soy Face Cleanser กันเลยค่ะ ทุกคนทุกคนทุกคนดูตรงนี้สิใต้ตานายยังมีคราบดำๆเห็นคราบมาสคาร่าไหมคะ คือมันยังดำอยู่เลยอะ่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะมาเช็ดด้วย cleansing water อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเช็คว่าน้องเขาล้างสะอาดจริง ๆ หรือเปล่า ล้างหน้ากันค่ะทุกคน ล้าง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 แล้วก็ล้างล้างล้างทุกคนคะอันนาลืมหยิบผ้าขนหนูเช็ดหน้ามา เดี๋ยวอันนาขอไปหยิบแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วเรากลับมาแล้วค่ะทุกคน เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้คือเราตื่นเต้นมาก เราอยากรู้ว่าผลลัพธ์จริงๆอ่ะเป็นยังไง คือบอกเลยว่าปกติล้างหน้าก็คือเสร็จแล้วก็เช็ดหน้าปกติไม่เคยมานั่งเทียบพิสูจน์อะไรแบบนี้หรอก ซึ่งแผ่นแรกนะคะ เราจะเช็ดลงไปบนหน้าหลังจากที่เราอ่ะล้างหน้าแล้ว และอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เราจะเทลงไปในสำลีเปล่าๆเพื่อเทียบสีให้ทุกคนดูนะคะ แผ่นด้านขวาที่ทุกคนเห็นยุ่ยๆนั้นก็คือฝั่งที่อานาเช็ดเช็ดใต้ตาหลังล้างหน้านะคะ ทุกคนมันขาวตัวๆเหมือนกันเลยเอาเช็ดต่อเสียดายเทออกมาแล้วขอเช็ดต่อเลยแล้วกันนะคะ และหลังจากที่เช็ดไปนะคะอานาก็เลยคิดขึ้นได้ว่างั้นเช็ดอีกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเทียบสองแผ่นให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนดูนะคะสองแผ่นที่เช็ดไปก็คือไม่มีคราบมาสคาร่าหรือคราบเครื่องสำอางติดมาเลยนะคะขาวจัวๆเลยจ้า เราจะตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งของวิดีโอให้ทุกคนดูใกล้ๆกันนะคะ ว่ามีคราบมาสคาร่าใต้ตาหลงเหลือไหมคะ ไม่มีเลยทุกคนสะอาดมาก แต่ที่ทุกคนเห็นใต้ตาคล้ำๆนั้นไม่ใช่นะคะ นั่นเส้นเลือดกับนอนดึกนะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็กลับมานะคะที่เดิมผมยังเปียกอยู่เลย <laughs> โอเค มาดูผิวหน้าใกล้ๆกันนะคะ ดูสิผิวมันยังดูแบบชุ่มชื้นอยู่เลยอนาจับไปก็รู้สึกว่าไม่ได้แห้งตึงอะไรนะคะ ตั้งแต่ตอนเช็ดออกก็คือไม่รู้สึกว่าแห้งตึง แต่เมื่อกี้คือตื่นเต้นมากๆ ตอนที่ว่าพิสูจน์ให้ทุกคนดูว่าที่เท cleansing อันนึงพี่เพิ่งเช็ดกับอีกอันนึงคือเพิ่งเทลงไปหมาดๆแล้วมาเทียบกันพร้อมๆ กันว่าคราบมาสคาร่าที่แบบทุกคนเห็นตอนล้างหน้ามันยังเหลืออยู่อ่ะ มันยังเช็ดออกไม่หมดหรือเปล่า หรือว่ามันยังทิ้งไว้อยู่หรือเปล่าแบบที่ทุกคนสงสัยกันว่า Soy Face Cleanser จะทำได้ดีหรือเปล่า สรุปก็คือทำได้ดีมาก ตอนที่อนาเอามาเทียบกันคือตกใจเหมือนกัน เพราะว่าก็ไม่เคยเทียบอะไรแบบนี้ที่ไหนมาก่อนนะ ตอนที่ใช้ก็คือใช้เสร็จแล้วก็ล้างหน้าปกติเลยทุกคน โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบ Soy Face Cleanser บทพิสูจน์ของอนากันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเลือก Soy Face Cleanser เป็นหนึ่งในดวงใจ เพราะจริงๆอนนาก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะตอนนี้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปกันแล้ว บ๊ายบาย